วันนี้นะคะจะมารีวิวร้านที่บอกว่าเป็นคาเฟ่ที่ไม่ใช่คาเฟ่อย่างเดียวเลยนะคะ จะมีอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวร้าน Space and Take นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะ คือเข้ามาคือพบเจอน้องเค้กเลยค่ะ โอ้โห แต่ละอย่างแต่ละอยากจะเหมาหมดร้านซะเหลือเกิน แถมทางร้านก็จะตกแต่งร้านได้น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่ามีโซนถ่ายรูปต่างๆก็สามารถมาถ่ายรูปตรงมุมนี้ก็คือสวยไม่ไหวนะคะ บอกเลยว่าเมนูค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ อยากสั่งอะไรก็สั่งได้เลยนะคะ นี่มีแต่ละอย่างนะคะ มีรูปภาพหรือจะสั่งเป็นเมนูที่เป็นแบบเป็นแค่ตัวหนังสือก็มีแบบเป็นรูปก็มีซึ่งแต่ละอย่างคือน่ากินมากเลยนะคะเราสั่งเมนูที่อยากได้แล้วเราก็สามารถเดินไปนั่งโต๊ะได้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละโซนแต่ละจุดเนี่ยก็คือน่ารักมาก อยากจะนั่งดูแบบว่าวิวข้างนอกนั่งคนเดียวก็ยังนั่งได้เลยนะคะ ส่วนเราเดินเข้ามาข้างในค่ะ นี่จะแบบโต๊ะคือเยอะมากต่อให้แบบมีคนเยอะแค่ไหนก็สามารถรองรับเราได้นะคะเพราะโต๊ะเยอะเกินไม่ไหวนะคะ ส่วนทางซ้ายมือนะคะ คือพิเศษมากค่ะ จะเป็นคล้ายๆแบบว่าคอร์สสอนเรียนแบบทำเค้กนะคะ คือเรานั่งกินกาแฟไปนะคะ ก็จะเห็นบางวันนะคะ ก็จะแบบเห็นพี่เขามาแบบมาเรียนขนมเค้กทำขนมเค้กกันได้แบบจัดๆเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็คือ Peach Sparkling Coffee ค่ะนี่อร่อยไม่ไหวนะคะ บอกเลยว่ารสชาติละมุนลิ้นแน่นอนค่ะนี้ บอกเลยนะคะนั่งมุมนี้นี่คล้ายๆกันกับว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ แบบรักๆน่ารักส่วนนี้ก็จะเป็น Pineapple Crumble นะคะ บอกเลยว่าราดซอสเข้าไปแบบจุกๆแบบนี้อะเนาะบอกเลยนะคะ ใครชอบแบบว่ากินแอปเปิลอย่างนี้ยค่ะ คือแนะนำเมนูนี้นะคะ คืออร่อยมาก อะไรที่เราไม่กินก็แค่เคี่ยๆออกนะคะ นี่ราดไปเลยค่ะราดจุกๆราดเสร็จแล้วก็ต้องกินเลยสิคะรออะไรอยู่บอกเลยว่าไม่ไหวแล้วคือน่ากินไม่ไหว ส่วนนี้นะคะนี่คำแรกคำเล็กๆน่ารักลิกจิกนะคะกำลังจะเข้าปากแล้วพับเข้าไปเนี่ยรสชาติคืออร่อยมาก ส่วนใครนะคะที่แบบมาที่ร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าที่นั่งเยอะมากแถมที่จอดรถก็เยอะมากเช่นกันนะคะ หากใครนะคะที่แบบว่าอยากจะมานั่งทำงาน feel chill แบบว่าไม่อยากแบบว่าพอหรือว่ามีคนมานั่งในคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบรบกวนนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้คือตอบโจทย์มาก นั่นก็คือมีห้องเช่ารายชั่วโมงให้เลยนะคะ มีทั้งแบบว่าเป็นห้องเล็กและห้องใหญ่นะคะ สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ ส่วนห้องเล็กนะคะ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะบอกเลยนะคะ คือดีมากก็คือชั่วโมงละ 80 บาท แล้วมี 2 ห้องนะคะ สามารถเลือกได้เลย สามารถนั่งได้ถึง 4-5 คนเลยนะคะ ชั่วโมงละ 80 บาท คือดีไม่ไหวนะคะ ใครที่แบบว่ามานั่งติวหนังสือ หรือว่าจะมานั่งคุยกับประชุมแบบเล็ก ๆนะคะ สามารถมานั่งตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ยังไม่หมดนะคะ บอกเลยว่ามีห้องประชุมใหญ่ด้วย ซึ่งห้องประชุมใหญ่เนี่ยก็คือน่านั่งไม่ไหวนะคะ นี่มีการแบบใส่รหัสก็คือดูดีไม่ไหวนะคะ เปิดประตูเข้าไปปั๊บนะ มีตู้ล็อกเกอร์ด้วยนะคะ นี่คือดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเอาของมาไว้ จะเป็นโต๊ะคือโต๊ะเยอะมาก ทั้งหมดราคาแค่ราคาชั่วโมงละ 300 เท่านั้นค่ะ นั่งได้ถึง 10 คนนะคะ ใครที่อยากมานั่งประชุมแล้วกินกาแฟด้วยต้องมาที่ร้านนี้เท่านั้นเลยค่ะ